กฎแห่งกรรม เรื่อง การให้เป็นสุขไม่มีสิ้นสุด การให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ความสุขของผู้รับก็คือ ความยินดีที่ได้รับสิ่งที่มอบให้นั้น ในขณะที่ผู้ให้นั้น สุขใจที่ได้ช่วยเหลือและแบ่งเบาความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การให้ที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นการให้ที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุข ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความเต็มใจ และเปี่ยมไปด้วยเมตตาจิต ไม่รู้สึกเสียดายหรือว่าอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ให้นั้น และการได้รับสิ่งตอบแทนกลับคืนมานั้น เป็นเพียงผลพลอยได้จากการให้ เช่นการให้ของขวัญในวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเรามักจะได้รับของขวัญกลับคืนตอบมาด้วยเช่นเดียวกัน การให้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเป็นตัวอย่างที่ประเสริฐสุด ในเรื่องของการเสียสละประโยชน์ความสุขส่วนตัว เพื่อแสวงหาความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นความสุขแก่ผู้อื่น การออกบวชของพระพุทธองค์เป็นการเสด็จออกมหาภิเนษกรมหรือที่เรียกว่าการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ทรงศึกษาและบำเพ็ญความเพียรด้วยความยากลำบากแสนสาหัส จนกระทั่งตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และได้แสดงธรรมะนั้นๆ แก่หมู่เทวดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทรงสั่งสอนพระสาวกทั้งหลายของพระพุทธองค์ ให้ออกเผยแพร่ธรรมะแก่ชาวโลก เพื่อให้พ้นจากความมืดบอด พ้นจากความหลงผิด และชี้ทางที่ถูกที่ชอบ ให้กับพวกเราได้เดินตามรอยพระพุทธบาท ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระสาวกไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่อย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมะ อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ในโลกนี้ สัตว์พวกนี้มีกิเลสเพียงธุลีในจักษุเบาบางยังมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมะ สัตว์พวกนั้นจึงเสื่อมเสียไป ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรมะได้ยังจักมี แม้เราก็จะกระทำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง พระพุทธองค์ยังตรัสว่า เราเองก็จะไปเหมือนกัน จะเห็นว่า พระพุทธองค์อุทิศตนเพื่อทำประโยชน์เพื่อความสุขของผู้อื่นมาโดยตลอด คำว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด หมายถึง ศีลสมาธิและปัญญา รวมเรียกว่าไตรสิกขา ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญ ตามหลักพระพุทธศาสนา โดยมีเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมะ คือเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว อัตตา ตัวตน เมื่อจิตใจบริสุทธิ์แล้ว ธรรมชาติของจิตที่มีเมตตา มีกรุณา มุทิตา อุเบกขา ก็จะปรากฏขึ้นมา สำหรับพระอรหันต์เมื่อหมดกิเลสแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว หน้าที่ในชีวิตทั้งหมด ก็เพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชน การประกาศพระพุทธศาสนาจึงแสดงถึงหน้าที่ในชีวิต การให้ให้อะไรได้บ้าง ดังที่กล่าวแล้วว่า เราทุกคนให้ได้โดยไม่จำกัด แต่จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม ให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และทำให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขเพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ถึงจะให้ผู้อื่นได้ เพียงแต่มีจิตเจตนาที่ดี และบริสุทธิ์ใจที่จะให้ตามกำลังของเรา ทุกคนก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ ประเภทของทานที่ควรให้ในทางพระพุทธศาสนา มีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง นั่นก็คือ อามิสทาน อภัยทาน วิทยาทาน และธรรมทาน อามิสทานก็คือการให้วัตถุสิ่งของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ข้าวปลาอาหารและน้ำเป็นทรัพย์โดยปรมัตถ์ สิ่งอื่นเป็นทรัพย์โดยบัญญัติ เพราะเกิดจากการสมมุติของคน ที่ทำให้เกิดความจำเป็น เช่น เงินทอง เพชรพลอย กินไม่ได้และไม่มีประโยชน์ ต่อไปคืออภัยทาน คือการยกโทษด้วยการไม่พยาบาทจองเวร เป็นทานที่ให้ได้ยากที่สุด โดยเฉพาะการให้อภัยกับศัตรู หรือผู้ที่ทำร้ายตนอย่างสาหัส ต่อไปคือวิทยาทาน คือการให้ความรู้ทางโลกเป็นทาน สุดท้ายคือธรรมทาน คือการให้ความรู้ทางธรรมะ โดยเฉพาะความรู้ในทางพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าให้ทุกอย่าง จะเห็นได้ว่ามีถึงสามในสี่ประเภทของทาน ที่เราสามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินเงินทอง แต่ใช้จิตใจที่ดีไม่มีพยาบาทในการกระทำ นั่นคืออภัยทาน วิทยาทาน และธรรมทาน จริงๆแล้วทุกประเภทของทานนั้นมีประโยชน์ และช่วยค้ำจุนชีวิตของมนุษย์ได้ ช่วยทำให้เขามีที่พึ่งอาศัยในชาตินี้ แต่ธรรมทานนั้นเป็นเลิศที่สุด เพราะช่วยให้เขารู้จักพึ่งตนเองได้ต่อไป ทั้งชาตินี้และชาติหน้าอีกด้วย ส่วนอภัยทานนั้นทำได้ยากที่สุด ในการทำทานให้เกิดผลบุญสูงสุดนั้น ตัวผู้ให้ต้องมีเจตนาที่จะให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งจิตเจตนาอันนั้นต้องมีพร้อมทั้งสามระยะ นั่นก็คือ ระยะก่อนที่จะให้ทาน ระยะที่สองคือระยะที่กำลังให้ทาน และสุดท้ายคือระยะหลังการให้ทานแล้ว ทั้งสามระยะนี้จำเป็นต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ร่าเริงและยินดีในทานที่ให้ไปนั้น โดยคิดว่าตัวผู้รับเองจะมีความสุขจากทานที่ตนเองได้สละออกไปให้นั้นด้วย ลักษณะของการเป็นผู้ให้ที่ดี การให้คือสิ่งที่กำลังบ่งบอกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าการให้นั้นจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม ลองมองย้อนกลับมาที่ตัวของเราเองดูสิว่า เราได้เป็นผู้ให้ที่ดีบ้างหรือยัง ผู้ให้ที่ดีให้ด้วยความปรารถนาดี การที่เราให้ผู้อื่นด้วยความปรารถนาดี เป็นการให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนจากสิ่งที่เราได้กระทำลงไป หรือจากสิ่งที่เราได้ให้นั้น แต่จะก่อให้เกิดความสุขใจที่ได้ให้ เป็นความสุขใจที่ได้กระทำให้ในสิ่งที่ดี การให้ในสิ่งที่ดีนั้น หมายถึงการให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับ เช่น การให้ความรู้ ให้กำลังใจ หรือให้โอกาสในสิ่งที่เราสามารถให้ได้ การให้ในข้อนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เราสามารถให้ทุกอย่างที่เราอยากที่จะให้ได้นะ แต่ต้องไม่ทำให้ตัวเองลำบากเดือดร้อน เพราะถ้าเราให้โดยที่ตัวเองต้องลำบาก ความสุขที่ตั้งใจหวังไว้ว่าจะได้จากการให้ก็จะไม่เกิดขึ้น แถมก็จะได้ความทุกข์กลับมาเสียอีกด้วย ฉะนั้นก่อนที่จะมอบน้ำจิตน้ำใจให้กับใคร ก็ควรประมาณตนเสียก่อน ให้โดยที่เราสบายใจ แน่นอนว่าการให้ต้องมาจากความสบายใจของเรา โดยที่เราไม่ได้ให้เพราะความฝืนใจให้ หรือให้ด้วยความไม่เต็มใจ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว เราจะไม่ได้อะไรจากการให้เลย แม้แต่ความสุขหรือว่าความสบายใจที่หวังว่าจะได้กลับคืนมาบ้าง ให้การให้อภัยเป็นการให้ที่ใครหลายๆคน อาจจะมองว่าทำได้ยากซะเหลือเกิน เพราะเมื่อไฟแห่งความโกรธมันเผาผลาญในจิตใจของเราอยู่แล้ว เราก็จะมองไม่เห็นคำว่าให้อภัยหรอก ลองตั้งสติแล้วหยุดเติมเชื้อเพลิงให้กับความโกรธของเราเสีย เพราะนอกจากจะทำให้เราไม่มีความสุขแล้ว ยังบั่นทอนชีวิตจิตใจของเราให้แย่ลงไปอีกด้วย หากรู้จักการให้อภัยได้ ก็จะมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน มนุษย์เราเมื่อมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน และวงล้อแห่งทาน ก็จะหมุนไปในที่แห่งใด จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมนี้ จะเกิดพลังแห่งการสร้างสรรค์ พลังที่จะร่วมกันผลักดันสังคมที่ดีงามให้เกิดขึ้น และนำความสุขสู่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันในสังคมอันกว้างกว้างใหญ่ ยังความสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอน มีนิทานเรื่องการให้ คือความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ที่บริเวณสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง มีอาจารย์กับลูกศิษย์สองคนเดินทางผ่านมา ในระหว่างทางนั้นทั้งสองได้พบรองเท้าเก่าๆคู่หนึ่ง พวกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าของคนทำสวนสาธารณะนี่แหละที่ลืมทิ้งเอาไว้ ผู้เป็นศิษย์เมื่อเห็นดังนั้นจึงได้พูดเสนอกับอาจารย์ขึ้นว่า ถ้าหากว่าเราแกล้งเจ้าของรองเท้านี้ด้วยการซ่อนรองเท้าคู่นั้นเอาไว้เสีย แล้วเราคอยสังเกตดูว่า เจ้าของรองเท้าจะมีท่าทีอย่างไร จะทำได้ไหมครับอาจารย์ อาจารย์เมื่อได้ยินคำนั้นจึงตอบขึ้นว่า เราไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นที่สนุกสนานบนความทุกโศกเศร้าของคนอื่นเลย ตัวของเจ้านั้นมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เจ้าควรที่จะเนรมิตความสุขให้แก่เขาได้นะ ด้วยการวางเงินใส่ในรองเท้าคู่นั้นเสีย แล้วเรามาคอยแอบดูสิว่า เขาผู้เป็นเจ้าของรองเท้านั้นจะมีปฏิกิริยาอย่างไร จะดีกว่านะ ลูกศิษย์เมื่อได้ฟังดังนั้น จึงได้ทำตามข้อเสนอของอาจารย์ทันที สักครู่หนึ่งก็มีชายชราคนหนึ่ง เดินมาหารองเท้าของเขาคู่นั้น ชายชราคนนั้นได้เห็นรองเท้าของตน จึงได้สวมใส่รองเท้าทันที แต่เขาต้องประหลาดใจที่พบเงินจำนวนหนึ่งในรองเท้าของเขา จึงมองไปรอบๆด้วยความแปลกใจ เขาได้ยืนร้องไห้ด้วยความดีอกดีใจและกล่าวขึ้นว่า ขอบคุณ ขอบคุณทวยเทพเทวดาในความกรุณาครั้งนี้ พร้อมกับกล่าวขึ้นลอยๆว่า ขอบคุณท่านทวยเทพเทวดาทั้งหลายที่รับรู้ว่าขณะนี้ภรรยาของข้าพเจ้ากำลังป่วยหนัก ลูกๆของข้าพเจ้าก็กำลังร้องไห้ด้วยความหิวโหยในอาหารอยู่ ท่านเทวดาทั้งหลายได้ช่วยเหลือข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าแล้ว ขอบคุณขอบคุณครับ ณหลังต้นไม้ใหญ่ที่อาจารย์และศิษย์ทั้งสองได้ซ่อนตัวดูชายชราคนนั้นอยู่ อาจารย์ได้พูดสอนศิษย์ขึ้นว่า เห็นไหมเห็นไหมล่ะ บัดนี้หัวใจของเจ้านั้นพองโตเลย ด้วยความผ่องใสเบิกบานใช่ไหม ในเรื่องแบบนี้ซึ่งมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้าหากว่าเจ้านั้นเลือกที่จะปฏิบัติตามใจของเจ้าในครั้งแรกที่คิดนั้น ลูกศิษย์ได้ก้มศีรษะอย่างนอบน้อมยอมรับว่า นี่คือบทเรียนที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลือนได้เลย และรู้ซึ้งถึงประโยคที่ฉันไม่เคยรู้เลยว่า เมื่อท่านเป็นผู้ให้ ท่านจะเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุด และความเบิกบานดีใจมากมาย ยิ่งกว่าการที่ท่านเป็นผู้รับเสียอีก อาจารย์จึงได้แทรกบทเรียนนั้นขึ้นมาอีกว่า ศิษย์รัก เพิ่งรู้เถอะว่าการให้มีหลายประเภท ตัวอย่างเช่น การให้อภัย ในขณะที่มีความสามารถตอบโต้คือให้ การชื่นชมต่อพ่อแม่พี่น้องและคณาญาติ แม้ลับหลังก็คือการให้ การมองโลกในแง่ดีก็คือการให้ การไม่ซ้ำเติมใคร หรือเพื่อนที่กำลังถูกนินทา คือการให้ การซับน้ำตาและสร้างรอยยิ้มแก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อนก็คือการให้ การช่วยเหลือญาติพี่น้องผองเพื่อน ยามที่พวกเขาได้ตกทุกข์ได้ยากคือการให้ และให้ที่ง่ายที่สุดที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ก็คือการแบ่งปันรอยยิ้มให้แก่ผู้คนรอบๆข้างตัวของเรานี่แหละ ก็คือการให้ จากในเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า ความสุขอันเกิดจากการให้นั้นคือความสุขที่แท้จริงและดีงามเสมอ ดังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ปราชญ์ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข เรื่องนี้สอนการให้ซึ่งมีหลายรูปแบบ เป็นผู้ให้สุขใจเสมอ และยิ่งให้ยิ่งได้รับ ลองเลือกวิธีให้ที่ถูกจริตของตัวเองดูบ้างนะ ไม่จำเป็นต้องให้ด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่สามารถให้ด้วยรูปแบบอื่นๆอย่างเช่น ให้อภัย ให้การชื่นชม ให้น้ำจิตน้ำใจ ให้รอยยิ้ม ให้การช่วยเหลือไม่ซ้ำเติมใคร ซับน้ำตาเหล่านี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการให้ได้ทั้งนั้น แบบที่ง่ายที่สุดอีกด้วย ที่เราสามารถกระทำได้ ถ้าหากว่าแรกๆผลตอบรับยังมาไม่ดีนัก ก็ไม่ต้องสนใจอะไร และให้ต่อๆไป สักวันหนึ่ง ก็จะได้รับผลตอบรับดีๆแน่นอน เป็นผู้ให้มีความสุขจริงๆนะ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ